ตอนนี้สนับสนุนด้วย filmora การตัดต่อด้วยแอป wondershare filmora เนี่ยมันง่ายมากแค่ลากแล้ววางคุณก็สามารถใส่เอฟเฟกต์ใส่ text ใส่ข้อความที่สุดยอดฟรุ้งฟริ้งสวยงามหรือไม่ถ้าคุณซื้อแพ็กเสริม คุณสามารถใส่เปลวไฟสุดน่ากลัว หรือหินถล่มลงมา หรือไม่ก็ลากแล้ววางทำให้พื้นที่อยู่ข้างล่างตัวละครของคุณ ดูเหมือนมันยุบลงไปเหมือนหนังฮอลลีวูด โอ้ มันง่ายมากเลยนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะใช้ wondershare filmora นะครับ ก็กดลิงก์ด้านใต้วิดีโอของ Dakota เลยนะครับ ที่สำคัญโหลดฟรี ท่านผู้ชมครับ ถามตอบแบบดอกๆตอนนี้อาจจะเป็นตอนสุดท้าย เฮ้ย สวัสดีครับ ผมเด็กชายหัวฟูนะครับ และกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับถามตอบแบบดอกๆนะครับ วันนี้ดาโกต้าได้เลือกคำถามมา ยี่สิบ คำถามเพื่อที่จะตอบในทางที่ดอกๆของดาโกต้าเองนะครับ ใครอยากให้คำถามของตัวเองอยู่ใน episode ถามตอบแบบดอกๆอันต่อไป เม้นด้านใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ พร้อมติดแฮชแท็กถามตอบแบบดอกๆมานะครับ โอเคนะครับ และเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับคำถามที่หนึ่งพูดภาษาอะไรได้บ้างครับ อ่านของกูด้วยครับ การใช้คำว่ากูและครับมันไม่เข้ากันนะครับ เอาใหม่ ก็ดาโกต้าพูดภาษาไทย ภาษาอังกฤษและภาษาดัตช์ได้ครับสามภาษาเองครับ ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ ถ้าฉลาดจริงต้องพูดได้สี่ภาษา พี่ดาโกต้าทำไมชอบเย็ด เพราะว่าดาโกต้าต้องการให้มนุษย์ในโลกนี้มีมากกว่าที่มีอยู่ตอนนี้ <laughs> ดาโกต้าไม่ได้เป็นคนขี้เงียจเลยนะครับ ชอบเย็ดเพราะว่าต้องการที่จะให้มนุษย์เรารอดต่อไป พี่ดาโกต้าทำไงให้ได้โล่ YouTube คุย ต้องมีหนึ่งแสน sub ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่หนึ่งล้าน ตอนนี้ยังไม่ถึงสักอันก็ขอบคุณที่เตือนว่าดาโกต้ายังไม่ถึงโล่นะครับ โอเค พี่ดาโกต้าชื่อจริงอะไรครับทำไมทุกคนถึงไม่เชื่อว่าดาโกต้าคือชื่อจริงของดาโกต้าครับ เพราะว่าดาโกต้าเป็นคนอเมริกานะครับ ชื่อจริงของดาโกต้าก็คือดาโกต้านะครับ โอเคนะครับ พี่ดาโกต้ากล้าจับตูดผู้หญิงปะกล้าครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีคลิปเพราะว่าไม่ได้ถ่ายไว้ก็ เอาคิดเอาซะว่าดาโกต้ากำลังจับตูดผู้หญิงอยู่ตอนนี้แล้วกันนะครับ พี่เกิดมาหัวฟูหรอ พี่น่ารักมาก ทำคลิปต่อไปเยอะๆนะคะ เอาคอมเมนต์อยู่ลงได้ค่ะ เอาลงให้แล้วนะครับ และดาโกต้าเกิดมาพร้อมกับหัวที่ฟูแบบนี้แหละครับ พี่ดอกจัง สอบให้ได้สู้ๆ ขอบคุณมากครับที่อวยพรการสอบนะครับดาโกต้าจะทำให้ดีที่สุดในการสอบ เราจะไม่ตก เราจะไม่โง่ เราต้องฉลาด <laughs> เผื่อ YouTube ไม่ work เราต้องมีอาชีพในอนาคต แง่เน็ตบ้านโดนตัด ก็เสียใจด้วยนะครับในการโดนตัดเน็ตบ้าน แต่ว่าดาโกต้าดีใจนะครับที่คุณยังมาคอมเมนต์ในวิดีโอของดาโกต้านะครับ พี่ดาโกต้าควยใหญ่ไหมครับ ใหญ่มากครับ บอกไปหลายรอบแล้วครับ พี่หล่อมาก แต่เสียอย่างเดียวกวนตีนสัตว์ ขอบคุณมากสำหรับคำชม และดาโกต้าก็จะเอาไปพัฒนาตัวเองนะครับดาโกต้าจะทำให้ตัวเองกวนตีนมากกว่าเดิมนะครับ พูดชี้ตังเมป้องป้องหน่อย ชี้ตังเมโป้งรวย วัดพระธรรมกายเนี่ยวัดเอเลี่ยนเนี่ยผมเงียนควรทำไง ควรเย็ดครับ ช่วย เพิ่มประชากรมนุษย์ในโลกนี้ให้มากขึ้นเราจะต้องแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลดาโกต้าชอบสดสดไหมชอบครับผักผลไม้สดอร่อยที่สุดเลยครับพี่ดาโกต้าคะพี่ yes คนให้สนุกยังไงคะก็ต้องให้คนนั้น yes กับเราด้วยและพร้อมพูดว่า yes ด้วยเสียง yes แบบนี้นะครับไม่งั้นจะไม่สนุกมันจะเป็น yes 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 สนุกกว่าเยอะเลยนะพี่ดาโกต้าผมตั้งแต่แรกเกิดพี่สีอะไรคะสีน้ำตาลอ่อนๆครับ ไม่สามารถอธิบายได้ว่าเป็นยังไงก็น้ำตาลอะ หล่อพ่องใช่ครับพ่อของคุณหล่อมากดาโกต้าแม่งเฮี้ยมากว่าไหม นี่คือคำถามเหรอถามดาโกต้าใช่ไหมดาโกต้าคิดว่าตัวเองเฮี้ยหรือเปล่าก็ดาโกต้าคิดว่าตัวเองเฮี้ยที่สุดในโลกนะครับไม่มีใครเฮี้ยเท่าดาโกต้านะครับเอาโล่ความเฮี้ยแห่ง YouTube มาได้เลยครับ พี่ดาโกต้าใช้แอปอะไรอัดหน้าจอครับขอแบบมีสาระนะครับใช้แอปอะไรวะ ใช้อะไรแอปแอปอะไรอัดหน้าจอใช้แอป QuickTime ครับ QuickTime มันอยู่ใน Mac ใน Apple ใน ในอันเนี้ย มันเป็นแอปฟรีอ่ะมันแถมมามันอัดได้ดีมากเลยนะครับพี่ดาโกต้าหล่อมากครับขอบคุณครับพี่หล่อมากอ่ะแหวะตะอ้วกพี่คือกะหรี่ YouTube ไม่จริงนะครับดาโกต้าไม่ใช่กะหรี่ YouTube นะครับตำแหน่งนั้นต้องยกให้คุณเอ่อ ครีมเมอรี่ครับ พี่ทำใหญ่ไหมครับดาโกต้าทำใหญ่มากเลยนะครับไม่เห็นหรอว่าเวลาดาโกต้าทำวิดีโอดาโกต้าเล่นใหญ่ขนาดไหนดาโกต้าทำใหญ่ที่สุด โตโยต้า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 ฮ่าฮ่ารถญี่ปุ่นควยดอกโกต้าหล่อมากครับเย็ดกับผมไหมครับ ทำไมแต่ละคนที่ขอดาโกต้าเย็ด เป็นผู้ชายทั้งนั้นเลยครับ ทำไมพี่ดาโกต้าเกิดมาแล้วหัวฟูเหรอคะใช่ครับตอบไปแล้วว่าเกิดมาแล้วหัวมันฟูเลยพี่ดาโกต้าเปลี่ยนชื่อ channel จากเด็กชายหัวฟูเป็นเด็กชายหัวควยได้เปล่าครับไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้พี่เคยดูหนัง X ไหมครับเคยครับ Triple X นำแสดงโดยวินดีเซลครับ หมดแล้วนะครับสำหรับถามตอบแบบดอกตอนนี้นะครับและจากที่ดาโกต้าบอกไว้ตอนแรกก็คือมันอาจจะเป็นตอนสุดท้ายก็ได้ถามตอบแบบดอกดาโกต้าจะไม่ทำทุกวันศุกร์แล้วนะครับจะทำทุกเดือนแทนนะครับหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งแต่ว่าคำถามเยอะขึ้นมากมายนะครับถ้าอยากให้คำถามของคุณอยู่ในคลิปวิดีโออันต่อไปซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือน เดือนหน้าเดือนอะไรวะเมษายนนะครับทิ้งคำถามของคุณไว้ด้านใต้วิดีโอนี้นะครับด้วย แฮชแท็กถามตอบแบบดอกๆนะครับและดาโกต้าก็จะเลือกคำถามมาเยอะมากมายมาตอบในทางที่ดอกๆของดาโกต้าเองและจะเป็นทุกเดือนแทนไม่ใช่ทุกวันศุกร์แล้วทุกเดือนนะครับก็เจอกันนะครับถ้าชอบกดไลค์ไม่ชอบกดแชร์และอย่าลืมกดด้านนี้เพื่อ subscribe และกดด้านนี้เพื่อดูวิดีโออีกมากมายของช่องดาโกต้านะครับถ้าไม่กดคุณรู้นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นพ่อมึงตายครับ อ่ะ